บันจ๋า
หือมัน
ไม่มีคน สบายใจละบอมอยู่ไหน
เจ็บเจ็บ
มันอยู่ในโรงนาเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ยิงมึงโดนปะ
อยู่ข้างในปะ อยู่ข้างในเหรอ
มันอยู่มุมนี้
มีกี่ตัวจ๊ะ
กูเห็น
ยิงโดนมากๆเมื่อกี้
โดนโดน หนีหนีหนีออกหลังหนีออกหลัง
อ่าเดี๋ยวดักมัน แตกหนึ่งมีมีปะ
กูเห็นแค่ตัวเดียวตัวหญิงเปล่า
เออตายแล้ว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 
ตอล่าปะ เออ
กำลังพูดเลยไม่มีคน ไอสัตว์เอ้ย
มันยิงมึงโดนปะเมื่อกี้
ฮะ
มันยิงมึงโดนปะ
โอ้โห จะตายอ่ะเดี๋ยวดีแล้วไปเก็บยาได้ เอาเรื่องอยู่แหละ
คือจะบอก
ช่วงนี้มันอัปเดตไปเดี๋ยวต้องลองเช็คดูว่าโปรมันน้อยลงปะ
ลองดูอ่ะมันบอกมึงมา
มันบอกไม่มีกูไม่เชื่อหรอกไอเดฟกูเจอเองกับมันบอกว่าอย่าไปเชื่อใน Facebook
อ๋อบอกเฟซบุ๊กมึงไม่บอกเฟซบุ๊กกูนี่แหละที่ลง
อ่า กูเนี่ยแหละเป็นคนลงไอสัตว์เดฟมึงนี่ มึงนี่มันโง่จริงๆ
ไอสัตว์คลิปก็มีบอกไม่มี
คนที่เอาโปรมาประจานก็กูเนี่ยแหละ ไปไปข้างล่างปะ
ไปดิไปดิ มึงเล่นเกมเดียวปะเนี่ย
อะไรนะ
มึงพูดเกมเดียวกับเดฟปะเนี่ย
<laughs> สงสัยอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์กัน
เออไอสัตว์ไม่มีไม่มีโป
ไม่มีโปรเดฟบอกไม่มีโปร
มีได้ไงเซิร์ฟคุณภาพ
โอเคโอเคกูเชื่อมึงงั้นแหละ
เออ มันเก่งแค่นั้นแหละด้านล่างมีนะกูได้ยินตอนเริ่มเกมแบบ กูได้กูได้ยินเสียงจากเมืองเนี้ยตอนแรกอะ
ไปปะล่ะ
ไปดีได้หมดจะไปไหนอ่ะ
นี่ข้ามไปบนเขานี้ดีปะ
ไปดิ
ปิงน้อยลงไหมอัปเดตใหม่
ไม่เท่าเจ็ดเท่าเดิม
เฮ้ยเราไม่เราออกเราออกวงเนี่ยบอล
ว่าเท่าเดิม เออ
มีรถปะตรงนั้นมีรถปะ ไม่มี นี่ถ้าเราจะเข้าวงเราต้องไปพาเมืองนี้ตรงนี้มึงได้อยู่
ไม่เห็น เออไปไป
มีเก็บเสียงมากมึงอะ
ไม่มีว่ะ
ต่อยผีอะ
ไปไปไป ฟาร์มเสร็จแล้วขึ้นเขาด้านหลัง
เดี๋ยวเจอราชาโปพวกนี้มึงรู้จักราชาโปเปล่า
เออ ลัดช็อต
ถ้ามันโดนต่อยอ่ะแบบปลื้ดปลื้ดปลื้ดตายอ่ะ
โป
เก็บดิเก็บแม็กดิเก็บแม็กดิเมื่อกี้
โปดีรอยเหี้ยอะไร
ราชาโปไง
เออโปแน่นอนมันไม่ใช่โป
แม็กเยอะจัดเลยวะรอบนี้ เล่นอะไรไหมเปล่า
มีติ๊กต็อกเรือ
เล่นกล้องเลยฮะ
มีกล้องเล็ด
อะไรวะต่อยผีแม่งไม่ได้นี่
โอ้วง ไม่ได้เหี้ยอะไรเหรอ ไม่ได้มีดเลย
ไม่ได้มีดิ
กูก็ไม่ได้
อันนี้บอล กล้อง
Thank you แพ็คพอป่ะ
เอากี่แม็กอะมึงจะกี่แม็กอะมึงบอกมา
กูถามมึงแพ็คพอเปล่า
ราชปู
อ่ะ มีเก็บเสียง
ไม่ มึงมีกี่หรอสองอันเหรอ
ไม่มีอ่ะไม่มีเหมือนกัน
ไง
ดูเมืองหน้าก่อน
เมืองหน้าเราเลยไล่ไปทีละเมืองเลยเคลียร์เลย เราขึ้นเข้าฝั่งนี้
โอเค เดี๋ยวกูเข้าตรงกลาง
มีมีมี เห็นไหม
มีคนเหรอ
มี ชุดแดง เห็นไหมน่ะ
อ่าอ่าอ่า ดูว่าในเมือง
อยากเจอยาวๆติดกล้องสักกระบอกหนึ่งอะ
อะไรนะ เจอปืนติดกล้องเหรอ
เออ แบบติดกล้องมาให้เลยอะไรเงี้ย ได้เก็บเสียงละได้เก็บเสียงละ
ไปไหนนะ โอเคสวย ฟาร์ม
<laughs> ค้อนอยู่อย่างนี้ ยิง
มุมซ้ายมุมซ้าย
ขึ้นปะ ชาร์จเลยปะ
ต้องชาร์จอ่ะไม่ชาร์จก็ตายอยู่ดีแหละวงเข้าหลังอ่ะ
ไปดิ
ชาร์จจากซ้ายอ่ะ
I have ซี พี ยู มีมี
มันเยอะเหรอ
มีมี
ตีจากซ้ายสุดป่ะ
ขึ้นดู
ขึ้นซ้ายนะ
ซ้ายซ้ายวนด้วย เดี๋ยวเคลียร์ผีด้านหลังกัน
วนซ้ายสุด
นี่ไงนี่ไง
เจ็บเจ็บ เล่นได้อยู่
วางมันขึ้นนี่ละบอลล็อกนี่นะ โอเคเด็กตัวนึง
ตายตาย
แตก
สวยหมดหมดบ้าสามตัวป่ะ
ว่ามีอีกนะ
สี่เหรอ อ่ะเดินเดินเดินสุดก่อนเดินสุดก่อน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคเดี๋ยวกูไปเก็บยาตัวละ
เก็บตัวล่างเออ professional มึงรู้จักเปล่ากูใคร
เออ
อ่ากลูอีตู เออ
อะไรตัว
อีตูอีตูพวกพวกไออินโดเนี่ย
พวกวันหลังเยี่ยมมึงว่าไง
อีตูอีตู
ตู้ตัว มีเก็บเสียงมาศพด้านหน้า
พอเก็บได้ยัง
ฟอร์เวิร์ดมีเยอะมากเลย
เก็บดิเก็บเก็บยามา อืมของก็ฟูฟลา ฟูฟรี
เน้นจัด
ไอ้ดับตรงหลังเราเนี่ยบอลไปเก็บก่อน
อ่า
เขาได้ยังได้แล้วใช่
ได้ละเต็มแล้วตอนนี้
ดูหลังแล้วอีกดิ ก็ ดูหน่อยดิ
เดี๋ยวเช็คให้ ไปเก็บไป
เอเคไม่ได้เลย ไม่มีสไนอร่อย
ไม่มีอะไรครับ
เอาเมดคิดป่ะ
เอามามา
เอาไว้กัน
กันเหนียว
กันเหนียว ไปไหนกันหมดวะ
วงไปฝั่งนู้น เมืองหน้าเรามีปะ
เป็นไปได้นะ
อาจจะตี้เนี้ยเมืองหน้าเมืองเนี้ยตี้ที่เรายิงไปอ่ะ
เราเราฉีกได้นี่เราไปขึ้นนู่นเนี่ยบอล
เออ ไปฉีกสุดเลยไม่งั้นเดี๋ยวโดนมุมยอดเขา
กู speed แล้วนะกด speed แล้ว
จัดไปดิ มึงว่า เอ เอ็น หายากกันปะกลายเป็นปืนแรงอะ
ไม่รู้ว่ะ
เอาจริงแม่งก็ไม่ได้โกงเหี้ยอะไรมากนะ
แต่ damage มันแรงอยู่นะ
ใช่ damage แรงแล้วใครยิงไม่เป็นคือกระสุนเหี้ยมากเลยนะกูบอกเลย กูช่วงแรกเล่นไม่ได้เลยปืนเหี้ยมาก ไม่น่าจะปล่อยมัน drop ยากขนาดนี้นะกูว่ายากกว่าเดิมเยอะเลย
มันจะมีตัวดักเราไหมเนี่ยสองคนเล่นยากอ่ะอย่างน้อยมีสักสามสี่คน
ใช่
สามคนนะกำลังดีสี่คนก็ได้สี่คนยิ่งดีเลย
เราจะมาตาย เรา เราจะมาตายจังหวะโดนดักแบบนี้ไง วงเสิร์ฟด้วยเพื่อนเคลียร์หลังได้วงเสิร์ฟ
นี่ ต้องไปไปไปอยู่บนสุดแล้วค่อยวิ่งลงมามีรถอยู่
อืมอืมโอเค ไปเคลียร์บนก่อนนะก็ได้
ไปอยู่ตรงนู้นจะปลอดภัยไหมไม่ได้โล่ง
ลงไป
ขึ้นไปบนสุดนั่นแหละ เอารถออกมาเล่นมาล่ะเผื่อไว้ขี่เข้าต้นไม้
ไม่กู กูว่าเดี๋ยวต้องเคลียร์คนก่อนอะถ้าเคลียร์คนเสร็จปุ๊บเอารถได้เว้ยเช็คคนก่อน แล้วเดี๋ยวเอารถดิ่งใช่ปะ
ก็ต้องขี่รถเข้าวงอ่ะ
เออเออได้อยู่
ยิงยิงแล้วก็ขี่รถเปลี่ยนจุดอ่ะรถแรงอยู่นะแต่จะโดนยิง
อืมได้น่าจะได้อยู่กูว่าเช็คเช็คยอดก่อน
อืมมันมีรอยเลยคนฟาร์ม
อืม
ขึ้นหอคอยได้จะดีมากเลยเนี่ย
อืม
กูอยากไปอยู่บนยอดอะ
<laughs> ไปนอนแล้วกะเลยว่ะ กูว่ามันทิ้งไปเขาไกลไปเพื่อน
ไม่เห็นละสองสามตัว เขานี้ดักยากว่ะ
กูว่าน่าจะตีนี้แหละ
ดักนี้ต้องมีสองคนอ่ะจริงๆต้องดักตรงนี้คนหนึ่ง
เออต้องดักสิ เอ้ยกูว่าน่าจะครบแล้วอ่ะเราสองแล้วก็ตีพวกนั้นเลย
เฮ้ยไปเล่นนี้ไหม
ก็ได้นะไปดิไม่ต้องใช้รถหรอก
ทันปะวะ
ระวังไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
เราต้องเล่นดักอ่ะ
อืม ถ้าโดนดักเองแพ้
นี่มันมีใครทิ้งกล้องตรงนี้นี่
อืม ใช่พวกนี้แหละ
นี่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 เก็บเสียงมามึงอ่ะ รอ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 ออกซ้ายออกซ้ายเอาตัว
มี รอรอรอตัดกันก่อนรอมันตัดกันก่อน
วนวนวน
มันตัดกันนอกวงนะเว้ยร้อยมันตัดแล้วเราค่อยดักจังหวะมันเข้าวงก็ได้เพื่อน
เนี่ยมันหน้าเราเราจะยิงกับมันละ
เออ ได้
กูกูลงก่อนนะบอลกูน้ำมืด
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
บอลกระโดดดูกระโดดดูเชิงไว้
กูดูอยู่กูดูอยู่
มีมีมี
นอกวงนะมีนอกวงนะ
มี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 ใกล้ๆเราอีกตัวหนึ่งผู้หญิง
แล้วก็ตรงนู้นสองครบแล้วครบแล้ว
นี่บอลบอลบอลมาแล้ว
เฮ้ยเพื่อนตายปะตัวนั้นตายปะ ไอ้โค้ดเหลือตัวเดียว เจ็บหนักเพื่อน
โอ้โดนโดนโดนไกลๆชิบหายพลาดโดนโดนไกลไอ้เหี้ยนั่นชนะเลย
เออ
สัตว์เอ้ย
ใช่